ยะถามณิโชติระโสยะถา อิมินาตุปะบุพาลาจาตนัง
ด้านบนของวัดห้วยไส้นะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวมาใส่บาตรที่เชียงดาวนะครับ วันนี้ตอนเช้าอากาศดีครับ สิบ กว่าองศานะครับ ก็เดี๋ยวมาทำบุญร่วมกันนะครับเพื่อนๆครับ ขณะนี้ใกล้จะเจ็ดโมงครับ เวลาก็อยู่ที่เจ็ดโมงห้าสิบ อุณหภูมิอยู่ที่สิบห้าองศานะครับ นี่ลูกชายนะครับ ลูกชายก็มาช่วยด้วย
ป้าใจ
นี่แม่แม่เตรียมดอกไม้แล้วนะครับ
จ้ะ
ครับ
เอาไปตัวเกตอ่ะน่ะเขากี่น่ะถึงไทยอ่ะ ถ้าหยุด ขนขนน่ะ
นี่ก็จะเตรียมเดี๋ยวไปวัดข้างบนกันนะครับเพื่อนๆครับ
แม่ดูจับดู
ก็บรรยายไป
ไม่บรรยายหรอก เดี๋ยวแกก็ไปพูดเอง เดี๋ยวไปถวายสังฆทานที่วัดนะคะ
ครับท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ซึ่งขึ้นมาบนดอย ขึ้นมาก็จะชันนิดนึงครับ พอขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นวัดจะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็วันนี้มาถวายภัตตาหารเช้านะครับ ที่วัดห้วยไส้ที่เจ้าวาดท่านก็ได้เมตตา
อ๋อพูดไป
อ๋ออันนี้อันนี้ถวายทั้งหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวป้าไปหลอกหูหลอกตาอยู่นะ อันนั้นอันนั้นนู่น
มีขนมถุงขนมมีถุงใช้ปอก
ทูบทูบสามเทียนสอง
อันนี้จะได้นะ
นี่ก็เตรียมกรวดน้ำนะครับ
วางไว้ก็ได้เหรอ
ในการ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา หิมโภจนาอาหารตนังสัพพะทยตนังทิมานิปัจจัยทยทานตนัง สังฆทานตานตนังพระพุทธเทวดาเจ้าอันหัสายังวัดวาอารามนี้เป็นเก้าตนเป็นพระเทวดาเจ้าอันหัสา ยังบ้านเมืองและเมืองควายท้องลูกเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาเป็นเป็น สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน จตารโอธรรมาวุฒา
นี่เป็นพระอุโบสถ ทางบนยอดดอยของวัดห้วยไส้นะครับ ครับวันนี้เราก็มี น้องสาวแสนสวยพาทัวร์นะครับ นี่ก็จะมาไหว้ที่ วัดห้วยไส้อันนี้เป็น ของนพเก้ามงคล ที่วัดห้วยไส้นะครับ ท่านเจ้าวาดก็ สร้างขึ้นมาให้ ประชาชนได้
อันนี้ขนาดของจริงใหญ่นะพี่หนุ่ม
ขอโชคขอลาภนะครับที่วัดห้วยไส้ของ
มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยพี่หนุ่มเดินไปโน่น
นพเก้ามงคล นะครับ
มีมุมมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูป
ตอนนี้บรรยากาศ ก็จะสิบกว่าองศานะครับประมาณสิบเจ็ดองศาเพราะว่าตอนหกโมง ที่จะขึ้นมาที่ วัดห้วยไส้นี้ประมาณสิบสี่นะครับอันนี้ก็ สิบเจ็ด กราบพระธาตุวัดห้วยไส้ครับก็ทำบุญก็ตอน ตอนเสร็จวันนี้เราก็มา วันพฤหัสทำบุญเสร็จเราก็ อากาศสวยๆครับบรรยากาศ ด้านบนก็จะ เย็นๆหน่อยครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ได้น้องสาวเจ้าถิ่นนะครับ วันนี้ นางเอกของเราก็ พามาทำบุญแต่เช้าเลยครับวันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นด้านบนของวัดห้วยไส้นะครับ บรรยากาศก็ดูสวยงามครับ ยามเช้าพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะฮะ อากาศก็จะเย็นครับ นี่เรามากัน ทำบุญเสร็จก็ขึ้นมาบนพระธาตุ วัดห้วยไส้ นี่จะเป็นด้านหลังพระธาตุนะครับ เราจะมีบรรยากาศที่ กว้างขวาง ร่มรื่น ขอขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามหนุ่มออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจบคลิป ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับบุญ กุศลที่ทำในครั้งนี้ด้วย อนุโมทนากับ ท่านที่เข้ามาชมทุกๆท่าน โชคดีมีสุขเฮงๆพบกันคลิปหน้าครับ